นี่ก็ติบข้าวใหญ่นะคะ สิบ่ายให้เบิ่ง บ่ายข้าวเหนียว ก็เอาใส่ นี่นะคะ ตะกี้ก็บ่เคยกินดอกนะคะ เพิ่งว่าเคยกินแล้วก็แซ่บนะคะ มันแซ่บเพราะว่าเฮาแช่น้ำเกลือจนนิ่ม เวลากินเนี่ย บ่ายกับข้าวมันก็สิเป็นเค็มๆ มันๆ นัวๆ แซ่บเนาะ แล้วสิกินให้มันแซ่บ นี่นะคะ เฮาเนียงใส่ข้าวมันก็สิเป็นสีเหลืองอุ้ยหุยจังซี่เลยนะคะ เหลือง เหลืองงามซี้เลย ก็หากินยากแน่ ทุกวันนี้จะหมดแล้วนะคะ จะอยู่ในช่วงของช่วงดำนานี่เนาะ ก่อนออกพรรษาก็มีแน่สินะคะ เดี๋ยวก็ใกล้สิหมดแล้วนะคะ แบบนี้ มันแซ่บ <laughs> นี่ไง มันแบบว่ามันจนเข้าแบบบ่ติดมือเลยค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ อ่อนแซ่บ ผู้ใดเคยกินบ่ จั่งใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะ